เงินเยียวยาเกษตรกรเข้ามือใดนะครับ รอบสองนะครับ เอา เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนสิไปมาอ่านข่าว ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ขอสวัสดีครับพบกับหนุ่มหน้ามนคนยโสอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สีมา บอกเล่าเว้าข่าวนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเกษตรกร บ้านเฮานี่แหละครับผม เรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกรของรัฐบาลที่เพิ่นจะจ่ายโควิดนะครับสิเข้ามือใด หนุ่มหน้ามนไปอ่านข่าวพ่อนะครับเขา จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเขาบอกว่า สิเข้ารอบที่สองนะครับเข้ารอบที่สอง วันที่15ถึง21มิถุนายนนี้นะครับผม กับพี่น้องที่ได้สิทธิ์รอบแรกแล้วนี่ คงบ่น่ามีปัญหานะครับเงินก็น่าสิเข้า ตามวันที่หนุ่มหน้ามนบอกไปเมื่อกี้นี้ครับ ก็เขาบอกว่า จะโอนให้ได้ วันละล้านคนนะครับผมเดี๋ยวมาอ่านในเนื้อข่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผม เขาบอกว่าให้เช็คสิทธิ์เงินเยียวยาได้นะครับเพราะว่าเงินสิออกวันที่15ถึง21มิถุนายนเนาะครับเนาะ จ่ายไปแล้วครับครั้งแรก 5,000 สำหรับอันนี้เป็นครั้งที่2อีก 5,000 นะครับจ่ายครบ 15,000 นะครับสำหรับโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรเนาะครับเนาะ ก็สามารถเช็ค สถานะ ได้อยู่ในเว็บของ www.moac นะครับ .go.th นะครับผมเขาไปเช็คได้ตั้งแต่วันที่15 มิถุนายนปี 63 เป็นต้นไปนะครับสำหรับพี่น้อง ท่านใดที่ติดตามเรื่องเงินเยียวยาเกษตรกรเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่บ่ทันได้นะครับบ่ทันได้ก็ ยื่นอุทธรณ์เนาะครับยื่นอุทธรณ์ดู ก็รอรับรายละเอียดจากทางธกส.เพิ่นเบิ่งแล้วกันไอ้แล้วกันนะครับ เบื้องต้นก็แจ้งพี่แจ้งน้อง ไป นะครับให้ตรวจสอบเบิ่งนะครับวันที่15ถึง21มิถุนายนนะครับ เงินเยียวยารอบ2สิเข้านะครับสำหรับคนที่ได้รอบแรกแล้วก็ บ่มีปัญหาหยังนะครับน่าจะเข้านะครับปกตินะครับอันนี้ หน้ามนก็ไปอ่านข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนาะครับเขาบอกว่าเขาจะทยอยโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่15ถึง21มิถุนายน63นะครับต่อเนื่องนะครับบ่เว้นวันหยุดนะครับวันหยุดก็โอนให้คือเก่าเนาะ เอา ก็มีข่าวเกี่ยวกับ พี่น้องเกษตรกรมาบอก มาบอกมาบอกให้พี่น้องฟังนะครับซ้ำนี้นะครับ อย่างไรก็ฝากติดตามหนุ่มหน้ามนนะครับผมเดี๋ยวก็ จะมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ